ตัวนี้จะเป็นผ้าบางๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกผ้าอะไร ผ้าแก้วไหมแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกผ้าอะไร เป็นแบบนี้นะคะ คิดอะไรเนี่ย อ่า อ่านเอา ก็จะเป็นของน้อง size 90 นะคะ size เก้าสิบ เพชรยังสวยอยู่ เพชรยังสวยอยู่ ของน้อง size เก้าสิบ ขวบครึ่งถึงสองขวบใส่ได้นะคะ ลองดูก่อน จะเป็นแบบนี้นะคะ แดน ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ดูข้างหลังก่อน ลายสวยนะ ลายสวยดูกระดุมก่อน ดูกระดุม กระดุมจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บนิดหน่อย มันไม่ได้ขาดนะ เป็นรอยได้ มีซับในนะคะ มีซับใน น่ารักมากเลยนะเนี่ย size เก้าสิบ